ครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมา ทดสอบจาระบี 3 ชนิดนะครับว่ามันต่างกันยังไง อันนี้เป็นจาระบีที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ยี่ห้อเทรน นะครับ ก็สีจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เทรนอย่างนี้นะ อะไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ลักษณะข้นๆอ่ะ อันนี้ชนิดที่2ของ Isuzu Motor นะครับ ของ Isuzu Motor เนื้อจาระบีก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมสั่งมาต่างหากนะครับ อันนี้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าลักษณะจาระบีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นจาระบีที่ ทนอุณหภูมิสูงเนาะ ผมก็ไม่รู้อะเนาะ แต่ผมจะพิสูจน์ให้ดูแล้วกันนะครับ โดยการพิสูจน์ของผมคือผมจะเพิ่มอุณหภูมิ เข้าไป นะครับ ให้เห็นในแต่ละตัวนะครับ ฝาเบียร์นะครับ ผมจะใช้วิธีการเอาจาระบีมาวางบนที่ฝาเบียร์นะครับ แต่ละตัว เพื่อที่จะให้มองเห็นภาพที่ชัดเจนง่ายๆนะ อันดับแรกนะครับ ผมเอาตัวนี้ก่อน นี่ครับ อันนี้ราคาแพงอยู่นะครับ เห็นได้ว่าเนื้อจาระบีมันจะเป็นลักษณะ เหลวๆนะเหลวค่อนข้างเหลว ไม่ได้ข้นไม่ได้หนืดอะไรเลย นะครับ แต่ว่าเป็นจาระบีที่ทนอุณหภูมิได้สูง แล้วก็ ทนอุณหภูมิติดลบ ได้สูงพอสมควรเหมือนกันลบ20อ่ะตามสเปคที่เขาบอกมานะครับ ลบแล้วก็ใสนะครับ ลักษณะเห็นว่ามันใสมากเลย ลบ20ถึง160องศานะครับ อันนี้ตัวแรกเดี๋ยวผมป้ายไปก่อน เดี๋ยวผมเช็ดมือก่อนนะ เช็ดมือก่อน ทีนี้ตัวถัดมาเป็นของ Isuzu Motor นะ Isuzu Motor ก็จะ ข้นๆหน่อยหนืดเลยแหละ ตอนนี้อุณหภูมิปกตินะครับ อากาศร้อนๆปกติเลย ผมก็ป้ายประมาณนี้เนาะก็วางเทียบกันนะตอนนี้จาระบีอยู่ในลักษณะเดี๋ยวเช็ดมือก่อน คงตัวนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้เป็นจาระบีเทรนทั่วไปที่เขาใช้กันทั่วไป ยี่ห้ออะไรไม่รู้ นะครับข้นๆหน่อยเดี๋ยวให้แยกให้ดูโอ้โหข้นหนับเลย อันนี้อุณหภูมิปกตินะครับ แต่ว่าข้นมากเดี๋ยวนะมันติดมือ เอาเป็นว่าเด็ด ป้ายประมาณนี้ โอเคพอได้เห็นนะครับ พอได้เห็น เดี๋ยววางไว้ใกล้กัน ทีนี้ผมจะทำการให้ความร้อนกับมันนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการให้ความร้อนของผม จาระบี3ชนิดนะครับ ผมจะจุดไฟ ใช้วิธีการจุดไฟนะครับ อ่ะให้ดูทีละตัว นะไม่มีตัดต่อนะไม่มีตัดต่อ ไอ้หนูซูมเข้าไปดูที่ไอตัวแรกเป็นไงตัวแรกมันใสปิ๊กเลยใช่ไหม ข้นแต่มันยังคงสถานะอยู่นะ มันยังมองถ่ายข้างๆนี่มองเห็นปะเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวมาตรงนี้ ให้เห็นข้างๆนะฮะ ทั้ง3ตัวนะฮะ ถ่ายเห็นข้างว่า มันคงสถานะอยู่ ก็คือสถานะเป็นก้อนๆอยู่นะ ให้เห็นทั้ง3ตัวเห็นปะมองเห็นไหม ทีนี้ผมใช้ความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมวางห่างกันนะครับจะได้เห็นชัดๆเปื้อนโอ้ยเหนียวมือ ทีนี้ผมเริ่มทดสอบนะครับ อันดับแรกผมจะเอาไฟ นะครับพอมองเห็นเนาะ ผมจะเริ่มเผาตัวแรกก่อนนะครับ ร้อนไม่ใช่ร้อนสิ ติดมือ เริ่มนะครับผมจะเผานะครับ ยิงก่อนเลย เผาที่ฐานฝานะครับเอาใหม่ เผาฐานฝาเห็นไหมครับมันมีน้ำไหลออกมาดูโดนความร้อนนิดเดียวน้ำไหลเลย เห็นไหมนี่น้ำนี่มันเป็นน้ำไหลออกมาเห็นไหมเห็นไหมมองเห็นไหมแป๊บเดียวนะครับน้ำมันจะไหลออกมา อันนี้ของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนาะลักษณะอย่างนี้เนาะ น้ำไหลเลยนะครับเป็นน้ำเลย รับอุณหภูมิแป๊บเดียวนะทีนี้ดูตัวที่2อันนี้ของอีซูเขาเขียนไว้ว่าเป็นของอีซูเนาะ ให้ดูก่อนอีซูมอเตอร์ โอเคเดี๋ยวผมเผานะครับ ตึง มองเห็นเปลวไฟเผาด้านนี้ก็ได้จะได้เห็นชัดๆดูนะครับ มีน้ำไหลแล้วครับไหลออกมาแล้ว ผมเผาที่ฐานนะครับ เห็นเป็นน้ำไหลออกมาแล้วเห็นไหมครับเป็นน้ำละเป็นน้ำละไหลออกมาแล้ว เห็นไหมครับ เป็นน้ำนะครับละโอ้พอแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้จับเวลาเนาะ นะครับถัดมาครับถัดมา ตัวสุดท้ายที่เขาบอกว่า <coughs> มันทนอ่ะพูดง่ายๆแต่ราคามันก็แพงอะเนาะ ทีนี้ดูนะครับแต่ตัวนี้มันจะ ไม่ข้นไม่หนืดไม่อะไรเลยนะเดี๋ยวผมเริ่มเผานะครับ กลัวไฟมันจะติดก่อนดิ เผาแล้วครับ เดี๋ยวเผาอีกด้านนึงให้เห็นชัดๆ เห็นเป็นไงครับ นิ่งคงสถานะนิ่ง ไฟมันจะติดก่อนเพราะมันร้อนเผาอีกด้านนี้ ให้มันร้อนเหมือนกันนะครับ ยังคงเป็นก้อนเหมือนเดิมนะครับ ยังคงเป็นก้อนเหมือนเดิม ใช้เวลา พอสมควรนะครับแต่ก็ยังคงสถานะ เป็นก้อนแต่การเป็นก้อนของเขาอะนะครับเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เผาจนจะ อันนี้นะครับน่าจะร้อนพอสมควรทีนี้ดูนะครับผมจะ หาอะไรเคลียร์ๆก่อน ดูถ่ายดิ ถ่ายด้านข้างนี้ให้มันมองเห็นก็มองยังมองเห็นไหมครับ ผมจะแทงเข้าไปนะเห็นไหมครับมันเหลว เหลวมากเลยนะ แต่ก็ยังคงสถานะความเหลวอยู่แต่ตัวนี้นะครับดู หนืดตับเลยชิบหายแล้วติดเพราะมันหนืด ไม่เป็นไรช่างมัน โอ้ติด อะไรเขี่ยออกก่อนเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ อึ๊บ เดี๋ยวผมเอามันออกก่อนเพราะมันติด มันเป็นก้อนนะครับมันเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับถ้าสถานะอุณหภูมิปกตินะครับส่วนตัวนี้ คง ไม่อธิบายนะครับ จาระบีแบบนี้ไม่เหมาะ กับการเอาไปใช้งานในมุมมองของผมนะ กับพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ มินิถ่ายให้ดู3อันเลย อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะมันเหลวไปแล้วมันได้รับความร้อนเมื่อกี้นี้มันก็เหลวถัดมานะครับดูตัวนี้นะครับผมเผาอีกรอบนึง ให้เห็นชัดๆจี้อย่างนี้นะครับ หนึ่งจับเวลาคุณจะนับเวลาไงก็ได้ครับ สักพักแค่นั้นแหละครับมันก็จะกลายเป็นน้ำครับ เป็นน้ำใสๆไหลออกมาครับนั่นนะเห็นยัง พื้นด้านล่างมันไหลออกมาแล้ว เดี๋ยวดูตัวนี้ครับทีนี้มาดูตัวแรก ตัวนี้ก็ไหลอยู่นะแต่ผมจี้นานทีนี้ดู การคงสถานะ เผาแล้วครับ ไอ้ควันที่ขึ้นนี่ก็คือ อาจจะเป็นไอ้อะไรนะเขาเรียกซีลใต้ฝาเบียร์เนาะ แต่ดูสถานะมันนะครับ ยังคงเป็นสถานะเหมือนเดิม ไม่เป็นน้ำครับ แต่มันเหลวต่างกันมากนะครับดูความเหลวของมัน เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้จะเป็นน้ำเลย นะส่วนตัวแรกไม่ต้องพูดถึงนะครับ อู้ติดด้วย ชิบหาย เดี๋ยวดูโอ้ อันนี้มันติดเช็ดก่อนดีป่าวะเดี๋ยวนะเช็ดก่อน เช็ดตามขอบโต๊ะนี่เหรอวะโต๊ะบ้านเราเอง เดี๋ยวผมจะจี้ตัวนี้ให้ดู ทีนี้ดูนะครับผมจะจี้มองให้มันเห็นเป็นก้อนมันแต่มันใสอ่ะอาจจะมองไม่เห็นเห็นไหมมันจะมีความเหลวในตัวมันแต่ทนอุณหภูมิได้สูงมาก เห็นไหมครับ มันเหลว ใสด้วยไม่มีกลิ่นด้วยแต่สองตัวนี้มันจะมีกลิ่นของน้ำมันนะ สองตัวนี้ โอเคครับขอ อธิบายในการจบคลิป สั้นๆนะเนาะ แต่ก็มีประโยชน์อะเนาะสำหรับคนที่จะนำจาระบีไปใช้ในตลับลูกปืน ในการแล้วแต่การใช้งานนะเนาะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมมองว่า จาระบีแบบนี้เนาะ เพิ่มตังอีกนิดหน่อยนะครับเพิ่มตังค์นิดหน่อย ผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์กับอุปกรณ์ของเรากับรถของเรากับเครื่องจักรของเราอะเนาะครับใสด้วยไม่มีกลิ่นด้วยนะครับไม่มีกลิ่นของน้ำมันนะครับ แต่ส่วนผสมจริงๆผมก็รู้แหละแต่ผมไม่ขออธิบายเนาะว่ามันมีส่วนผสมของอะไร นะครับส่วนไอ้สองตัวที่ว่านี้ผมก็ ดูแล้วว่า ไม่น่า ใช้ได้ครับใช้ได้กับงานบางอย่างแต่ไม่เหมาะกับรถ อย่างผมใช้บิ๊กไบค์ใช้บิ๊กสกูตเตอร์อย่างเงี้ยครับมันก็คงไม่เหมาะ นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้แบบนี้โอเคครับขอจบคลิป เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย